ดวงชะตาของชาวราศีกันย์จะเป็นอย่างไรในเดือนกันยายนนี้มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนลัคนาหรือดาวเจ้าเรือนตัวตนของชาวราศีกันย์คือดาวพุธครับปัจจุบันนี้ดาวพุธของคุณโคจรมาอยู่ในเรือนของชาวราศีกันย์หรือกลับมาอยู่ในเรือนของตัวเองนั่นเองครับแน่นอนครับว่าการที่ดาวพุธของคุณครับอยู่ในเรือนของตัวเองมันเรียกได้ว่าเป็นตำแหน่งของเกษตราธิบดีนั่นเองครับแต่ยังไม่พอครับยังพ่วงตำแหน่งของมหาอุดเข้าไปอีกด้วยอีกหนึ่งตำแหน่งนั่นเองครับพูดง่ายๆคือดาวพุธนะตำแหน่งนี้คือดาวพุธที่มีความเข้มแข็งมากที่สุดนั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงจังหวะนี้ชาวราศีกันย์จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับในชีวิตและชาวราศีกันย์บางคนจะสามารถนะครับตั้งตัวเกิดขึ้นได้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันครับในช่วงนี้นั่นเองครับและต้องบอกได้เลยครับว่านอกจากนั้นครับการที่ดาวพุธของคุณนะครับได้ตำแหน่งถึงสองตำแหน่งเกษตราธิบดีและมหาอุดนะครับในช่วงนี้ไม่ว่าการพูดการจาหรือว่าไอเดียต่างๆของคุณนะครับจะเป็นไอเดียที่สามารถทำให้คุณประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้เลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าการที่ดาวพุธนะครับเป็นดาวแห่งความฉลาดอยู่แล้วมากุมลัคนาอีกนะครับและแถมเป็นเกษตรและแถมมหาอุดอีกนั่นหมายความว่าในช่วงจังหวะนี้คุณจะมีไอเดียพุ่งกระฉูดในช่วงจังหวะนี้ครับคุณจะมีความฉลาดปราดเปรื่องในการพูดจาอย่างมากมายเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ไม่ว่าคุณจะติดต่อประสานงานกับใครก็มักจะเป็นที่นิยมและชื่นชอบกับบุคคลนั้นๆเสมอนั่นเองครับโดยเฉพาะใครที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการพูดนะครับบอกได้เลยครับว่าในช่วงจังหวะนี้คุณจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากมายเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับแต่หลังจากวันที่สิบเก้ากันยายนนะครับดาวพุธของคุณจะทำการย้ายราศีออกมาจากราศีกันย์นะครับและก็เข้าไปสู่ในราศีของราศีตุลนั่นเองครับแน่นอนครับว่าการที่ดาวพุธของคุณนะครับย้ายออกมาจากราศีกันย์และเข้าไปสู่ในเรือนของกดุมภะยังไงความสำเร็จในเรื่องของการเงินก็ยังปรากฏขึ้นให้เห็นอยู่นั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับไม่ใช่ว่าย้ายแล้วจะไม่ดีแต่ย้ายแล้วก็ยังคงความที่มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นอยู่นั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงจังหวะนี้ครับคุณยังมีไฟในการหาเงินหาทองและคุณก็มีลู่ทางต่างๆเกี่ยวกับด้านการเงินของคุณเป็นอย่างดีก็ว่าได้เช่นเดียวกันครับบอกได้เลยครับว่าในช่วงจังหวะนี้ครับการพูดของคุณนะครับจะสร้างเงินสร้างทองให้กับคุณได้อย่างมากมายเลยทีเดียวใครที่ทำงานเกี่ยวกับเซลล์ใครที่ทำงานเกี่ยวกับการตลาดไอเดียของคุณจะพุ่งกระฉูดในการประสานงานเป็นเซลล์ก็สามารถขายได้ออเดอร์ปังๆมากมายเลยทีเดียวก็ว่าได้ในช่วงนี้นั่นเองครับผมสามารถได้เงินได้ทองกับคำพูดคำจาและได้เงินได้ทองจากการคิดหรือไอเดียของคุณเกิดขึ้นในช่วงนี้นั่นเองครับและนอกจากนั้นครับการที่ดาวมฤตยูนะครับเล็งถึงดาวพุธนะครับนั่นหมายความว่าครับถ้าเกิดใครนะครับที่ทำงานเกี่ยวกับดาวมฤตยูหรือดาวออนไลน์ครับเกี่ยวกับระบบออนไลน์ระบบโซเชียลมีเดียครับหรือว่า ระบบโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือว่าอะไรก็ตามนะครับเกี่ยวกับเทคโนโลยีความทันสมัยหรือว่าแม่ค้าออนไลน์พ่อค้าออนไลน์ขายของเกี่ยวกับออนไลน์ก็ตามนะครับมักจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับหรือทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันจะสามารถสร้างเงินสร้างทองสร้างรายได้ให้กับคุณได้อย่างมากมายเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับการที่นะครับดาวพุธถูกดาวมฤตยูส่องถึงเล็งถึงนี่ก็บอกได้เลยครับว่าการพูดการจาของคุณครับโดยเฉพาะใครที่ขายของทางไลฟ์สดนะครับหรือว่าอะไรก็ตามนะครับคุณจะประสบความสำเร็จอย่างมากมายเลยทีเดียวโดยเฉพาะที่ออกตัวหรือว่าการพูดเกี่ยวกับการขายทางไลฟ์นะครับหรือว่าขายออนไลน์หรือว่าอะไรก็ตามนะครับการยิง ad Facebook อะไรก็ตามหรือ YouTube ก็ตามจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งอย่างมากมายเลยทีเดียวให้กับคุณสามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำในช่วงจังหวะนี้นั่นเองครับเพราะว่าดาวพุธของชาวราศีกันนะครับไม่ได้เป็นเพียงแค่ตัวแทนของลัคนาเท่านั้นครับแต่ดาวพุธของชาวราศีกันยังเป็นตัวแทนของงานของคุณอีกด้วยเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นครับการที่งานของคุณมาอยู่ในเรื่องของการเงินนั่นหมายความว่าครับไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรก็มักจะส่งผลที่มีโอกาสได้รับรายได้เกิดขึ้นอย่างมากมายเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับพูดง่ายๆคือในช่วงจังหวะนี้คุณจะทำงานแล้วไม่เกิดความสูญเปล่านั่นเองครับและครับเมื่อมองย้อนกลับไปเกี่ยวกับการเงินของคุณครับบอกได้เลยครับว่าดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเรือนของการเงินหรือกระดุมพระของคุณนะครับก็ทำการย้ายราศีนะครับออกมาจากภพกัมมะครับเข้าไปอยู่ในเรือนของลาภะครับแน่นอนครับว่าการที่กระดุมพระหรือการเงินของคุณไปอยู่ในเรือนของลาภะมันมักจะส่งผลที่ดีๆเกี่ยวกับการเงินของคุณได้อย่างมากมายเลยทีเดียวในช่วงจังหวะนี้คุณจะประสบความสำเร็จเรื่องการเงินอย่างมากก็ว่าได้ครับในช่วงจังหวะนี้คุณจะมีโอกาสได้รับความช่วยเหลือด้านการเงินก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันครับโดยเฉพาะความช่วยเหลือนะครับอย่างบอกได้เลยว่าค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวเพราะว่าอยู่ในภพของลาภะครับแล้วก็เป็นธาตุน้ำด้วยกันนะครับเป็นคู่ธาตุน้ำครับคือดาวศุกร์ก็เป็นธาตุน้ำแล้วแถมยังอยู่ในเรือนธาตุน้ำต่างส่งเสริมซึ่งกันและกันนั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับและแถมได้ตำแหน่งของราชาโชคอีกด้วยเพราะฉะนั้นมักจะได้ความช่วยเหลือมาอย่างค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวก็ว่าได้นั่นเองครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครนะครับในช่วงจังหวะนี้ขอความช่วยเหลือด้านการเงินมักจะประสบความสำเร็จครับในช่วงจังหวะนี้ครับถ้าเกิดใครทำเรื่องกู้เกี่ยวกับสถาบันการเงินจะได้รับการอนุมัติค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวก็ว่าได้นั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงจังหวะนี้ถ้าเกิดใครมีแผนเกี่ยวกับขอความช่วยเหลือด้านการเงินกับใครก็ตามมักจะประสบความสำเร็จได้รับความช่วยเหลือเป็นอย่างดีนั่นเองครับและนะครับนอกจากนั้นนะครับต้องบอกได้เลยว่าจะยังมีโอกาสได้โชคได้ลาภเกิดขึ้นอีกด้วยนั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับนี่คือจังหวะดีๆครับสำหรับการเงินและก็การงานของชาวราศีกันที่จะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนนี้นั่นเองครับและอีกจุดหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างจะ confirm ว่าคุณจะมีงานที่โล่งขึ้นประสบความสำเร็จมากขึ้นก็คือครับดาวราหูของคุณครับอยู่ในภพเรือนการงานของคุณมาปีครึ่งแล้วนั่นเองครับแน่นอนครับว่าหลังจากวันที่สิบกันยายนนี้ราหูจะทำการย้ายภพเรือนออกจากงานของคุณและกำลังจะเข้าไปสู่ในภพของสุภานั่นเองครับแน่นอนครับว่าการที่ราหูนะครับออกจากเรือนการงานของคุณแล้วนะครับบอกได้เลยว่างานของคุณจะมีความโล่งขึ้นอย่างมากมายเลยทีเดียวครับปลอดโปร่งขึ้น อย่างมากมายเลยทีเดียวแต่จุดที่ต้องระวังคือจะมีโอกาสที่ถูกดาวราหูถีบส่งท้ายได้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นนะครับระหว่างวันที่ห้าถึงวันที่สิบห้าก็ต้องระวังนิดนึงครับว่าอาจจะเกิดปัจจัยบางอย่างให้งานของคุณเกิดความเสียหายได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับเพราะฉะนั้นต้องดูแลเรื่องงานของคุณเป็นอย่างดีเลยทีเดียวเพราะว่าอาจจะมีโอกาสที่ถูกถีบส่งท้ายเกิดขึ้นในช่วงจังหวะนี้นั่นเองครับงานดีแล้วเงินดีแล้วต่อมามาดูเรื่องของคู่ครองของชาวราศีกันย์กันบ้างดีกว่าครับบอกได้เลยครับว่าสำหรับใครที่ยังโสดอยู่ครับจังหวะนี้ก็จะเป็นจังหวะดีๆและโอกาสดีๆที่กำลังจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆให้กับชาวราศีกันย์สำหรับคนโสดเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันครับเพราะว่านะครับดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณครับหรือเกณฑ์การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับกำลังจะโคจรเป็นปกติแล้วครับในวันที่สิบหกกันยายนนั้นนั่นเองครับต้องบอกได้เลยครับว่าดาวเจ้าเรือนนะครับปุตตาของคุณนะครับเดินโคจรครับพักองศาถอยหลังมาอยู่นานครับเดินยึกยักยึกยักผิดปกติหรือเรียกว่าโคจรวิปริตเกิดขึ้นมานานแล้วครับแต่ว่าหลังจากวันที่สิบหกกันยายนเป็นต้นไปครับดาวเจ้าเรือนปุตตาของคุณนะครับจะโคจรเป็นปกติแล้วเพราะฉะนั้นครับคุณมีโอกาสและมีเกณฑ์การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นแล้วครับในช่วงจังหวะนี้นั่นเองครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครนะครับในการที่อยากจะคบหาใครชอบใครอยู่ในช่วงจังหวะนี้ลุยไปเลยครับหลังจากวันที่ ยี่สิบ กันยายนเป็นต้นไปครับจะดีเลยทีเดียวเพราะว่าครับคุณต้องรอให้ดาวปัตตานีหรือดาวเจ้าเรือนคู่ของคุณเดินเป็นปกติก่อนนั่นเองครับคือครับดาวเจ้าเรือนคู่ของคุณหรือดาวพฤหัสครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตานีกันเองครับจะโคจรเป็นปกติหลังจากวันที่ ยี่สิบ กันยายนเป็นต้นไปนั่นเองครับเพราะฉะนั้นครับการที่ดาวพฤหัสของคุณอยู่ในเรือนของพันธุมันหมายความว่าคุณมีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์เกิดขึ้นเกี่ยวกับความรักของคุณมีโอกาสได้สร้างลงหลักปักฐานให้กับคู่รักของคุณและครอบครัวของคุณนะครับอย่างมากมายเลยทีเดียวในช่วงจังหวะนี้นั่นเองครับโดยเฉพาะดาวปุตตะของคุณก็อยู่ในเรือนของพลพันธุอีกด้วยมันหมายความว่าครับในช่วงจังหวะนี้มันมีเกณฑ์สิ่งดีๆในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนั่นเองครับดาวคู่ของคุณจะเดินดีหลังจากวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครนะครับคิดจะลงเอยกับใครบอกได้เลยว่า ยี่สิบ กันยายนเป็นจังหวะและโอกาสดีๆเกิดขึ้นแล้วเกี่ยวกับชีวิตของคุณนั่นเองครับส่วนสำหรับใครที่มีคู่อยู่แล้วครับต้องบอกได้เลยครับว่าชีวิตคู่ของคุณจะราบรื่นมากขึ้นนะครับหลังจากวันที่ ยี่สิบ กันยายนเป็นต้นไปนั่นเองครับต้องบอกได้เลยครับว่าในช่วงหลังจาก ยี่สิบ กันยายนทุกสิ่งทุกอย่างนะครับจะเริ่มปลอดโปร่งยังเห็นได้ชัดเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่คุณเคยมีปัญหากับแฟนหรือว่ามีปัญหากับคู่ของคุณนะครับจะแก้ไขปัญหาเกิดขึ้นได้หลังจาก ยี่สิบ กันยายนนี้เป็นต้นไปนั่นเองครับสำหรับใครที่เคยทะเลาะกับแฟนหรือเคยเลิกลากับแฟนแล้วมีโอกาสได้รับรักนั้นคืนกลับมาอีกครั้งหรือมีโอกาสรักจะกลับมายูเทิร์นอีกครั้งก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นนะครับนี่คือจังหวะดีๆและโอกาสดีๆครับสำหรับใครที่มีคู่อยู่แล้วนั่นเองความรักของคุณจะมีความสุขและมีความราบรื่นมากขึ้นนั่นเองครับหลังจาก ยี่สิบ กันยายนครับผมและนี่แหละครับก็คือดวงของชาวราศีกันย์ในเดือนกันยายนนี้นั่นเองครับต้องบอกได้เลยครับว่า ชาวราศีกันย์มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นอย่างมากมายเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องการเงินหรือแม้แต่เรื่องความรักก็กำลังจะดีขึ้นแล้วครับหลังช่วงปลายปลายเดือนนั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับนี่คือสิ่งดีๆครับที่จะกำลังจะเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีกันย์ในเดือนกันยายนนี้ครับบอกได้เลยว่ามีเฮแน่นอนครับในเดือนกันยายนครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมีสามปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่หนึ่งคือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สองนะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สามคือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและสามสิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ